ค่ะสวัสดีค่ะ สุดถักมา ถึงฝั่งนี้แล้วนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้ว ถึงฝั่งนี้ละ ค่ะด้านนี้เราทำห่วงละ ถึงฝั่งนี้ละ จริงคุณสุคิดว่าสุดทำผิดนะ สุดต้องต่อตรงนี้เลย แป๊บนึงค่อยว่ากัน ตาสุดท้ายละ สารลืมดูวิดีโอ ตอนนี้เราก็จะทำห่วง 8นะ ตรงนี้ทำห่วง 8เท่ากับฝั่งที่ฝั่งโน้นนะคะฝั่งโน้นก็สุทำผิดเดี๋ยวก็สุจะบอก เพื่อนๆนะผิดตรงไหน สุก็ผิดนะผิดบ่อย ผิดบ่อยแล้วก็ ผิดแล้วเราก็จะมีความรู้ เทื่อหน้าเราก็ไม่ผิดนะ ผิดเป็นเรื่องธรรมดา แล้วเราก็จะแก้ไขได้พอเราถักอีกตัวหนึ่ง 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8โอเคตอนนี้เราก็ข้ามมาฝั่งนี้ ข้ามมาตรง marker นี้ ข้ามมา อันนี้ค่ะ อันนี้ เดี๋ยวเราเกาะนี่เลย ล็อก วงแขนเราก็จะได้ ฟางอ่ะ วงแขนเราก็ฟาง แล้วเราค่อยเจ็บอีกทีหนึ่งนะ วันนี้เราก็ ทำไง เราต้องขยับมาเพื่อ มาขึ้นตรงนี้ แล้ว ดูลายนี้ เนี่ยเราอยู่ตานี้ เราอยู่ตานี้ ตานี้ หนึ่งสองเราอยู่ห่วงนี้ เสร็จแล้วก็จะเป็น โซ่ สี่ ลงนี้ เป็นโซ่สี่ หวังว่าตรงนี้เนี่ยตรงนี้ เป็นโซ่สี่แล้วก็มา x นี่แล้วขึ้นตาสุดท้ายเนาะ โซ่สี่หนึ่ง สองสามสี่ แล้วเรามาเนี่ยลงนี้ ลงช่องที่สาม x แล้วก็ลงเนี่ย แถวสุดท้ายอะแถวที่ห้า ที่มีดอกเดียวอะถ้าพูดเป็นดอกเดียว เมื่อกี้เราทำสอง แล้วเราก็ x ลงนี้ x ลงนี้ แล้วก็โซ่หนึ่งสองโซ่สี่ แล้วเราก็มาลงนี้ เสาสาม ไปตามลาย ไปตามลาย เสาห้า หนึ่งสองสาม ตามลาย ตรงนี้ x นี้ เห็นไหมก็จะมาเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โซ่เจ็ดแล้วก็ x นี้ โซ่สาม แล้วก็ลงนี้ห้าเสา เสา โซ่สี่ มาลงนี้เหมือนเดิมเนาะ ลงดอกเดียวดอกสุดท้าย เพื่อน โอเคเนาะ สุค่อยมาอัดอีกทีหนึ่งจ้ะ